สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะยังมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ข่าวสารแวดวงการทหารนะครับสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับวันนี้เราก็ยังจะมาอัปเดตสงครามทางฝั่งรัสเซียยูเครนอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่2สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับจากกรณีที่มันมีรายงานนะครับว่าคืนนั้นนะครับตั้งแต่ช่วงกลางดึกตี 2เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมันมีรายงานว่ามันมี ลูกไฟขนาดใหญ่มีเหตุการณ์ระเบิดในบริเวณแคว้นไครเมียนะครับจากรายงานสื่อท้องถิ่นในคืนนั้นนะครับมันรายงานว่า มันมี เสียงระเบิดเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของไครเมียนะครับไล่ตั้งแต่ Sewastopol บาลาคาวานะครับซาคี เซปาทอเรียรวมถึงซิมเฟโรโพลด้วยนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่บาลาคาวาเนี่ยนะครับ ที่ราบสูงคายบาสนี่นะครับมันก็มีระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 ที่ประจำการอยู่ในบริเวณคาบสมุทรแห่งนี้นะครับที่สูงแห่งนี้นะครับมันมีเครื่องยิงอยู่4เครื่องและก็เรดาร์อยู่อีก1คันซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับมันก็ถูกทำลายเพราะว่ามีรายงานข่าวตอนเช้านี่นะครับมันก็มีภาพถ่ายจากดาวเทียมเนี่ยแสดงให้เห็นว่าบริเวณนั้นมันถูกขีปนาวุธของทางฝั่งยูเครนเนี่ยครับโจมตีทำลายมานะครับซึ่งมีการคาดหมายนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันเกิดจากการโจมตีของขีปนาวุธทางยุทธวิธี ATACMS ของ ยูเครนนี่แหละครับที่ยิงเข้ามาในบริเวณแหลมไครเมียนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยที่มันเห็นความเสียหายชัดเจนก็คือ ระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 ตัวแท่นยิงหรือว่า launcher เนี่ยนะครับมันถูกยิงไป4คัน4ระบบรวมทั้งเรดาร์ด้วยนะครับแต่เหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องสำคัญท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเช้าวันเสาร์ที่คาบเกี่ยวกันนี่แหละครับเหตุการณ์ที่เกิด คืนวันนั้นนอกจากที่มีการโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 แล้วนะครับ มันก็ยังมีรายงานนะครับว่ากองทัพยูเครนนั้นได้จมเรือดำน้ำของรัสเซียเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลำซึ่งความเสียหายมันเกิดขึ้นครั้งนี้นี่นะครับถือว่าเป็นความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่มหาศาลทีเดียวนะครับหลังจากที่เรือดำน้ำแห่งนี้นะครับถูกโจมตีครั้งแรกตั้งแต่เดือนกันยายน 2023 นะครับเรือดำน้ำลำนี้ก็ได้เข้ามาจอดซ่อมที่ท่าเรือที่ Sewastopol นี่แหละครับและขณะเดียวกันนะครับสุดท้ายนี่นะครับขณะที่มันนำมาทดสอบในบริเวณหน้าน้ำแห่งนี้นะครับมันก็โดนยิงครั้งที่2ในท่าเรือ Sewastopol นี่แหละครับสุดท้ายแล้วเรือลำนี้ดำน้ำลำนี้นะครับก็ต้องจมลงสู่ก้นทะเล กลายเป็นเรือจมน้ำเฝ้าทะเลดำอีกลำหนึ่ง ซึ่งความเสียหายของมูลค่าของเรือดำน้ำลำนี้นะครับมากกว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ท่านผู้ฟังครับ ตามรายงานของกองทัพยูเครนเนี่ยเขาบอกว่าได้มีการปฏิบัติการนะครับ สำคัญในการโจมตีไครเมียนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนเช้าตรู่วันเสาร์เนี่ยนะครับ โดยการประสบความสำเร็จในการโจมตีก็คือเรือดำน้ำ คลาสกิโลของรัสเซียเนี่ยครับซึ่งสามารถติดขีปนาวุธล่อนคาลิบด้วย และก็ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-400 4 ระบบที่ถูกทำลายในชั่วข้ามคืนคืนเดียวกันก็คือวันที่เสาร์เนี่ยนะครับตามรายงานของเสนาธิการทหารของยูเครนนั้น กองกำลังป้องกันยูเครนนะครับได้ทำการโจมตีเรือดำน้ำ ลอสตอฟออนดอนของกองเรือทะเลดำรัสเซียที่ท่าเรือเซวาสโตโพลนี่ครับจนเรือลำน้ำลำนี้นะครับจมลงไปนับเป็นการโจมตีเรือดำน้ำลำที่2นะครับที่จมลงอย่างเต็มรูปแบบในทะเลดำท่านผู้ฟังครับ ก่อนหน้านี้นี่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่สงครามแล้วนะครับเรือดำน้ำของรัสเซียนี่ก็จมไปแล้ว1ลำอันนี้ก็คือลำที่2ที่มีการจมลง อย่างเป็นทางการที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสรุปตอนนี้นะครับกองทัพเรือยูเครนกองทัพเรือรัสเซียตอนนี้นะครับนับเฉพาะเรือดำน้ำก็มีตัวเลขบวกอีกหนึ่งแล้วนะครับกลายเป็นตอนนี้เรือดำน้ำนั้น จมลงสู่ก้นทะเลดำไปแล้วเป็นลำที่2ซึ่งเสนาธิการของทหารบกยูเครนนี่นะครับก็ได้ทำการยืนยันว่าการโจมตีเมื่อวันเสาร์ ลงโดยโซเชียลเฟซบุ๊กนะครับเขาบอกว่า เรือดำน้ำของกองเรือทะเลดำรัสเซียชื่อ Rostov on Don นั้นถูกโจมตีที่ท่าเรือเซวาสโตโพลได้สำเร็จหลังจากถูกโจมตีเรือดำน้ำลำดังกล่าวก็จมลงทันทีอันนี้ก็คือโพสต์ของผู้บัญชาการระดับสูงของยูเครนที่มีการโพสต์ลงหนังสือโซเชียล Facebook นะครับนอกจากการจมเรือดำน้ำลำนี้แล้วนะครับกองเรือยูเครนยังร่วมมือกับหน่วยงานของกองทัพเรือสร้างความเสียหายกับระบบป้องกันภัยอากาศนั่นก็คือ S-400 นี่แหละครับสำหรับเรือดำน้ำ Rostov on Don นี่นะครับ B237 เนี่ยซึ่งนาโต้จัดให้เป็นเรือดำน้ำประเภทกิโลนะครับขับเคลื่อนด้วยพลังงานดีเซลร่วมกับไฟฟ้านะครับซึ่งการประจำการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2557 และก็เป็นเรือดำน้ำระดับกิโลลำหนึ่งใน 4 นะครับที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธคาลิบ้าด้วยท่านผู้ฟังครับ เรือดำน้ำชั้นกิโล1ใน 4นี่นะครับที่จมลงไปอีก3ลำปัจจุบันก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ในแถบทะเลดำนี่แหละครับซึ่งก็มีการบรรจุขีปนาวุธคาลิบด้วยนะครับซึ่ง เรามีรายงานไปแล้วนะครับว่าเรือดำน้ำ3ลำก็มีการป้วนเปี้ยนอยู่ในแถบทะเลดำนี่แหละครับตอนนี้รวมทั้งมีเรือผิวน้ำอีก2ลำมีการเคลื่อนไหวในแถบทะเลดำซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เราก็มีการรายงานนะครับว่าไอ้เรือ5ลำนี่แหละครับมันอาจจะกำลังเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในดินแดนของยูเครนแต่มันก็เลยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากกรณีที่มันมีโดรนของยูเครนนี่แหละครับไป บินไกลไปถึงโอเลนยาสนามบินโอเลนยาและทำความเสียหายให้กับ เครื่องบินซู 23 ตู 23 NS เนี่ยแหละครับทำให้ รัสเซียนั้นต้องมีปฏิบัติการที่จะโจมตีขนาดใหญ่เข้ามาทางฝั่งยูเครนนั้นต้องล่าช้าออกไป เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์เรือดำน้ำชั้นกิโลนี่แหละครับ3ลำที่ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในแถบทะเลดำนี่แหละครับรวมทั้งเรือผิวน้ำตอนนี้ก็ยังเป็นภัยคุกคามต่อทางฝั่งยูเครนต่อไปตราบใดที่เรือต่างๆเหล่านี้นี่นะครับยังการมี บรรทุกขีปนาวุธคาลิบอยู่ ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์สำหรับเรือดำน้ำ Rostov on Don B237 นี่นะครับเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 นะครับเรือดำน้ำลำนี้นะครับก็ได้ถูกโจมตีเป็นครั้งแรกนะครับจากขีปนาวุธของยูเครนที่ได้รับการจัดสรรจากตะวันตกเนี่ยซึ่งมันก็สร้างความเสียหายให้กับเรือดำน้ำรัสเซียลำนี้นะครับและก็ทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับมันทำให้เรือขนาดใหญ่อีกลำหนึ่งก็คือเรือมิ้นนี่แหละครับจมลงไปด้วยเรือมิ้นนี่นะครับถือว่าเป็นเรือขนาดใหญ่รองลงมาจากมอสควาที่จมลงสู่ก้นทะเลดำซึ่ง ความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นไล่ตั้งแต่มอสควาจนถึงเรือมิ้นจนถึงเรือดำน้ำเนี่ยนะครับมันก็ทำให้หลังจากที่การโจมตีครั้งนั้นนะครับ มันก็ทำให้สถานการณ์ของกองเรือทะเลดำเนี่ยมันก็เริ่มมีการสั่นคลอนมาเรื่อยๆเพราะว่ายูเครนก็จะมีปฏิบัติการใช้โดรน USV หรือว่าเรือไร้คนขับผิวน้ำนี่นะครับไล่โจมตีไปเรื่อยๆโจมตีไปเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับเรือของทางฝั่งรัสเซียกองเรือทะเลดำเนี่ยล่อยหลอลงทุกทีล่อยหลอลงทุกทีสุดท้ายนะครับเรือ รัสเซียเนี่ยถูกทำลายไปร่วม27ลำซึ่งจำนวน28 27 28ลำนี่นะครับมันถือว่าเป็นเกือบ1ใน3ของกองเรือทะเลดำรัสเซียเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการโจมตีอย่างต่อเนื่องของยูเครนนี่นะครับมันก็เลยทำให้กองเรือทะเลดำของรัสเซียที่อยู่ในบริเวณ Sewastopol เนี่ยปัจจุบันนั้นต้องมีการเคลื่อนย้ายออกไปแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการจมเรือดำน้ำครั้งนี้นี่นะครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าที่ Sewastopol นั้นมันจะไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วมันก็ยังอาจจะมีเรือที่ยัง เล็ดลอดจากการสังเกตหรือว่าการ ลาดตระเวนของทางฝั่งยูเครนก็เป็นได้เพราะนั้นการจมเรือทะเลดำครั้งนี้เรือดำน้ำครั้งนี้เนี่ยครับมันก็เลยทำความเสียหายขนาดใหญ่ให้กับกองทัพเรือรัสเซียท่านผู้ฟังครับการทำลายเรือดำน้ำซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสีย ที่มีค่าอย่างยิ่งสำหรับกองทัพเรือรัสเซียแล้วนะครับอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่า สำคัญที่สุดสำหรับกองเรือรัสเซียนั่นก็คือขวัญกำลังใจนี่แหละครับที่มันถูกทำลายไปอย่างมากเพราะว่าตอนนี้ขวัญกำลังใจของทหารเรือรัสเซียตอนนี้แทบจะไม่เหลือหลอแล้วนะครับเพราะว่า เรือของรัสเซียนั้นเอาไปตรงไหนย้ายไปตรงไหนก็ยูเครนนั้นก็ยังใช้ปฏิบัติการโดรนโจมตีระยะไกลนี่ครับไล่ไปทำลายเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆเรียกได้ว่าตอนวันละลำสองลำจนทำให้กองเรือทะเลดำขนาดที่มีขนาดใหญ่เกรียงไกรที่สุดในภูมิภาคแห่งหนึ่งของรัสเซียนั้นตอนนี้ต้องมีการย้ายกองเรือทะเลดำไปซึ่งบางส่วนตอนนี้นะครับก็มีการย้ายกองเรือทะเลดำนะครับไปที่ไว้ที่โนโวลอซิสนะครับแคว้นคาสโดนาซึ่งจะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียรวมทั้ง มีการที่รัสเซียนั้นพยายามที่จะสร้างฐานทัพเรือแห่งใหม่นั่นก็คือการไปสร้างฐานทัพเรือที่ อับคาเซียนี่แหละครับซึ่งถือว่าบริเวณอับคาเซียนั้นถือว่าเป็นฐานทัพเรือแห่งใหม่ที่รัสเซียตอนนี้จะพยายามประจำการเรือที่ย้ายออกจาก ฐานทัพเรือ Sewastopol นี่แหละครับเพราะว่าบริเวณที่ฐานทัพเรือที่ แคว้น คาสโดนาที่บริเวณท่าเรือโนโวลอซิสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่อันตรายเพราะว่าในรัศมีทำการของโดรนตอนนี้นะครับที่ฐานทัพเรือโนโวลอซิสเนี่ยมันก็ยังเป็นอันตรายไม่ปลอดภัยสำหรับกองเรือทะเลดำของรัสเซียอยู่ดีเพราะว่าโดรนของยูเครนนั้นยังมีการปฏิบัติการไปท่านผู้ฟังครับทางเสนาธิการทหารบกของยูเครนนี่ได้มีการกล่าวเอาไว้นะครับว่าการทำลายเรือดำน้ำลอสตอฟนาโนดูพิสูจน์อีกครั้งนะครับว่าไม่มีสถานที่ปลอดภัยสำหรับกองทัพเรือรัสเซียในน่านน้ำอาณาเขตยูเครนและทะเลดำซึ่งมูลค่าความเสียหายของเรือดำน้ำที่ถูกทำลายในครั้งนี้นะครับมีการประเมินไว้ที่300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ